Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้ครับมาเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ อัปเดตหนังใหม่ที่จะเข้าฉายในสัปดาห์นี้พบกับภาพยนตร์เรื่อง SLR กล้องติดตาย ที่ได้สองนักแสดงมากฝีมือนะครับอย่างณนนท์กรพัฒน์และเชอปรางอารีกุลมารับบทนำครับ SLR กล้องติดตายจะบอกเล่าเรื่องราวของแดนนะครับที่รับบทโดยณนนท์นักศึกษาหนุ่มที่กำลังเรียนอยู่ในสาขาถ่ายภาพและต้องทำ thesis ส่งให้กับอาจารย์เอมวันหนึ่งครับอาจารย์เอมได้มอบกล้อง SLR ให้กับแดนเพื่อใช้ในการถ่ายทำ thesis แต่ดูเหมือนว่ากล้องนั้นเนี่ยจะสามารถถ่ายติดวิญญาณได้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แดนและน้ำแฟนของเขาที่แสดงโดยเชอปรางต้องเผชิญกับเหตุการณ์ประหลาดสุดหลอนภาพยนตร์เรื่องนี้ได้สองผู้กำกับหน้าใหม่อย่างมาร์คเลิศสิริบุญมีและเอ็ดวุฒิชัยวงศ์นพดลโดยได้ผู้กำกับมากฝีมือนะครับอย่างพี่ขมก้องเกียรติขมสิริเจ้าของผลงานลองของในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาดูแลในตำแหน่งโปรดิวเซอร์อีกด้วยครับจะหลอนขนาดไหนไปพิสูจน์กันได้ในโรงภาพยนตร์ครับเอาละครับแล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
Movie Shake.